จริงผมไม่ได้มี ไอ จี แต่จะเป็น ไอ จี คุณหน่อยที่คุณจุนเนี่ยคือเป็น ไอ จี ของคุณหน่อย คุณหน่อยก็จะมาถามผมว่าเราจะต้องเขียนอะไรทุกคนก็ต้องมีเขียนว่าแบบ อะไรนู่นนี่นั่นมันจะมีคำโปรยหัวใช่ไหมเป็นดานู่นนี่นั่นทำอะไรมาอะไรเงี้ยถ้าได้อ่านก็จะเห็นว่าของเราเขียนว่าหน่อยคุณจุนเคน Family comes first ก็คือแค่นั้นมันก็คือว่าผมว่ามันก็อธิบายแล้วแหละว่าสำหรับ เราคือครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อย่างการถ่ายคลิปก็จะเป็นพี่หน่อยเป็นคนถ่าย
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าพวกเราจะปฏิเสธไม่ได้ <laughs> คือจริงๆแบบว่าก็แบบ เด็กผู้ชายบางทีเขาก็แบบไม่ได้แบบเขาก็เบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบแม่ถ่ายทุกคนก็ต้องแบบโอเคนิดหนึ่งนิดหนึ่งแม่แม่แม่ถ่ายพวกเราแล้วให้ความร่วมมือเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ผู้หญิงอะนะเขาก็จะชอบอยากจะเล่นอ่ะบางทีหรือแบบบางทีพวกผมแบบทำอะไรตลกตลกกันเลยเขาโอ๊ยแต่เขาแบบไม่ใช่มือโปรไงก็แบบจบไปแล้วอะเอ้ายังไม่ได้ถ่ายเลยแล้วเขาก็จะมีการแบบไหนเล่นให้ดูใหม่สิบอกโอ้โหขนาดนั้นที่ต้องทำการแสดงใหม่อีกรอบเลยเหรอไม่เอาไม่เอาวันหลังก็ช่วยแบบพร้อมหน่อยอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีแบบว่าเขาก็แบบเหมือนถ่ายทันเขาก็ดีใจโอ้โห ถ่ายทันแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอแบบไหนไหนเป็นไงเอ้าแบบไม่ได้กด record คือนึกว่าตัวเองกด record แล้วแต่แบบว่าแบบกดไม่ติดอะไรเงี้ยก็จะแบบผมก็เลยจะแซวเขาว่าเป็นแบบว่าเป็นพวกมือสมัครเล่นเป็นแบบ ติ๊กต็อกเกอร์ผู้น่าสงสาร